ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนเข้ามาอัปเดตในการให้ ปุ๋ยนะคะ ทุกคนเป็นยังไงไปดูซิว่าหลังจากไถสวนไป ได้รอบนี้ก็คือเราก็มา ให้ปุ๋ยนะ ให้ปุ๋ยสวนยาง คือการให้ปุ๋ยสวนยางนะทุกคนช่วงหน้าแล้งเนาะ ก็ช่วงนี้ถ้าเป็นภาคใต้นะทุกคนนะ ถ้าเป็นภาคใต้เราก็ ให้ไว้มันก็จะมีน้ำค้างนะทุกคน ช่วงนี้มันเริ่มมีน้ำค้างปุ๋ยมันก็เริ่มละลายแล้วค่ะทุกคนเริ่มละลายอีกอย่างหนึ่งนี่เวลาเราให้ปุ๋ยเนาะเราก็จะให้ต้นยางนะ เราให้ต้นยางไปซึ่งเราก็ปลูกไม้ใช่ไหมคะทุกคน สวนเราอ่ะ ปลูกไม้แดง นะ นี่ก็คือแถวไม้แดงนะทุกคน เราปลูกไม้แดงแต่เวลาเราให้ปุ๋ยน่ะเราไม่ได้ให้ไม้แดงเนาะแต่ว่าไม้แดงเรามันก็จะโตเท่ากับยางเลยนะทุกคน อันนี้ก็คือ นี่สวนเราก็จะประมาณนี้ปลูกตามร่องอย่างเงี้ยนะทุกคน ปลูกตามร่องยางแต่ว่าปุ๋ยเวลาเราให้ปุ๋ยเราก็ให้แบบ เฉพาะยาง นะให้เฉพาะยางนะทุกคน อันนี้ก็รอยใส่ปุ๋ยก็ให้คนงานมาใส่เนี่ยเวลาให้ปุ๋ยก็จะโรยโรยนะที่นี่ไม่ได้ขุดนะทุกคนนี่รอยปุ๋ยนะทุกคน ก็ปุ๋ยก็จะเราก็จะโปรยไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะทุกคนนี่ก็คือตามที่รถเขาเกตไปตามที่รถเขาไถไปตรงนี้นะ ที่นี่จะเรียกรถตัดหญ้าจ้ะนะรถตัดหญ้า ไม้แดงเขาก็จะโตของเขาไม้แดงก็จะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวแบบว่าเราต้องให้ปุ๋ยไหมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ก็คือเราให้แค่ยางอะค่ะทุกคน วันนี้ก็ พาเลาะเข้ามา นี่เห็นไหม นี่กองปุ๋ยนี่ปุ๋ยนะคะทุกคน พาเลาะเข้ามา ดูการให้ปุ๋ย ของ สวนไม้ผสมนะคะเพื่อนๆสมปลูกหลายอย่างแต่ว่าเวลาเราให้ยาง ให้ปุ๋ยเราให้แต่ยางพอ เพราะยางคือ เราปลูกเพื่อเอาน้ำยางเนาะแต่ไม้พวกนี้เราปลูกไว้เพื่อเป็นไม้เศรษฐกิจ ซึ่งมันก็โตอยู่ในป่าเราก็ไม่ได้ให้ ปุ๋ยใช่ไหมนี่เห็นไหมไม้แดงเรา นี่ มันโตไวนะคะทุกคนมันโตเกือบเท่านะ คะทุกคนเกือบเท่าไม้ยาง เนาะประมาณนี้นะทุกคนวันนี้ก็คลิปนี้เอาจบเพียงพอประมาณนี้นะคะ ที่ได้ติดตามรับชมเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะทุกคน